ครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพามาเข้างานโครงการหมู่บ้านนะครับ อันนี้จะเป็นโครงการหมู่บ้าน East Ville นะครับ
East View
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพี่ช่างนะครับทาตอนนี้กำลังทาเกี่ยวกับตัว รั้วบ้านนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นสีตัว enamel นะครับ เป็นสีน้ำมันคุณภาพเกรดสูงนะครับ เป็นสีน้ำมัน TOA นะครับ เป็นตัวกิฟตันเลย ซึ่งตัวนี้นะครับของที่เขากำลังทาอยู่เนี่ยเขาเป็นทาตัวไม้ฝาซีเมนต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยที่เขารองพื้นจริงๆต้องทารองพื้นก่อนนะครับ จะเป็นตัวรองพื้นสีขาวนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราทาสีน้ำมันไปเนี่ย มันจะได้ขึ้นเฉดได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ปกติที่ทากี่รอบครับพี่ สองครับ สองรอบใช่ไหมครับ ถูกแล้วครับ เพราะว่าสีจริงนะครับจะต้องทาสองรอบนะครับอันนี้ดูผลงานของทาง ช่างนะครับ
เนียนกริบเลย
ครับผม ของสีน้ำมันเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ ของเรานะครับ ค่อนข้างที่จะเงาเป็นตัวก้อนนะครับ เวลาทารอบแรกเนี่ย อาจจะยังไม่มิดเท่าไหร่ แต่พอทารอบสองเนี่ยสีจะออกชัดเจนนะครับ แล้วก็มีความเงาที่ค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเกรดดีนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวพาไปชมทางอื่นด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่โครงการหมู่บ้าน East Ville Village นะครับ หลังจากที่เราไปดูในโซนเมื่อกี้นะครับที่ทาประตูรั้วสีน้ำมันไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูนะครับว่าในโครงการนี้ใช้เป็นตัวสีทาภายนอกของชนิดไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรซีซั่นภายนอกนะครับ ซึ่งที่ลูกค้าเราเลือกใช้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ทนสภาวะ อากาศของประเทศไทยเราได้ดีมากนะครับ ทนทั้งแดดทั้งฝนทุกอย่างดีหมดเลยทำให้ โครงการนี้นะครับ มั่นใจในตัวนี้นะครับว่าใช้แล้วยังไงทนต่อสภาพแวดล้อมในประเทศไทยแน่นอนนะครับ ตอนนี้ดูนะครับดูงานนะครับ ตอนนี้เรากำลังทา เก็บงานรอบที่สองนะ เพราะว่ารอบแรกเราขึ้นสีไปน่าจะเมื่อวานครับ ตอนนี้กำลังเก็บงานอยู่
สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาอยู่ที่หน้างานของโครงการ East Ville นะครับพอดีที่หน้างานโครงการเนี่ยใช้ระบบสีของ TOA หมดเลยนะครับ แต่เรื่องของงานติดตัวเนี่ยทางที่โครงการเนี่ยยังไม่รู้จักกาวพันตะปูของ TOA นะครับ วันนี้เราก็จะเอากาวพันตะปูของ TOA เนี่ยฟาสบอลนะครับ มาแนะนำให้กับทางช่างผู้รับเหมาได้ใช้กันนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็นตัวอย่างสินค้านะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นตัวอย่างงานนะครับผมของกาวพันตะปูของ TOA เนี่ยสามารถติดกระจกติดบัวนะครับ แล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการหลุดออกมาอย่างง่ายๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากช่างได้ใช้กาวพันตะปูของเราแล้วเนี่ยผลออกมาจะเป็นยังไง ครับในการติดตั้งบัวนะครับ ก็ เราก็ต้องเอาบัวเนี่ยมาตัด วัดระดับนะครับ แล้วก็เจียขอบมุมเพื่อให้สันน่ะเป็นมุมชนกันนะครับ เพื่อให้ตรงขอบมุมเรียบเนียนนะครับ เวลาประกบลงไปก็จะสนิทกันพอดีนะครับผม โอเคนะครับ ในการทากาวพรางตะปูนะครับ ก็ช่างจะใช้การทาแบบว่าเป็นคลื่นโค้งลงนะครับ ด้วยสาเหตุด้วยทำไมเราถึงต้องทาแบบนี้นะครับ ช่างครับผม
ก็เพื่อให้กาวมันกระจายตัวได้เต็มที่ให้มันเต็มแผ่นของไอ้บัวครับเพราะถ้าเกิดว่าเราดึงแนวยาวไปอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นเส้นนิดเดียวมันจะไม่เต็มหน้าแล้วถ้าเกิดว่าไอ้ผนังมันไม่ได้ผนังมันโค้งใช่ไหมฮะบัวก็จะห่างเลย
ก็คือเราต้องทาเป็นคลื่นเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าทาเป็นเส้นตรงเนี่ยพื้นที่ในการยึดเกาะมันจะน้อย
ครับ
นะครับถ้าทาเป็นคลื่นตรงนี้มันก็จะแบบมีทั้งมันสามารถติดได้ทั่วทั้งแผ่น
ครับข้างบนล่างกลางก็ติดได้หมดเลย
ได้ติดได้ดีกว่าทั้ง ข้างบนข้างล่างห่างก็ติดได้หมดเลยนะครับผม
ครับ
นะครับนี้ก็ช่างจะใช้กาวพรางตะปูของ TOA ในการติดนะครับผม ครับในเรื่องของกาวตะปูนะครับ มีเป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากทางพี่ช่างนะครับ ว่ากาวตะปูเนี่ยมันจะมี2ประเภทแบบแห้งเร็วกับแห้งช้านะครับ ประเภทไหนเหมาะกับงานแบบไหนครับช่าง
ครับอย่างแห้งช้าก็จะเหมาะกับการติดบัวผนังพื้นนะครับติดกับไอ้ของที่ว่ามันไม่หนัก
ครับผม ครับผม
ถ้าครับอย่างที่ถ้าอยากแห้งเร็วก็อย่างบัวติดฝ้าติดกระจกอะไรพวกนี้ฮะเราต้องการแห้งเร็วอย่างกับติดตั้งวงกบอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ ครับ เพราะที่ว่าพอติดแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องไปเสียเวลากำลังคนไปจับไปค้ำมัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นบัวล่างเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องใช้แบบแห้งช้าเนื่องจากว่าเราสามารถที่จะต้องไปจับขยับแนวได้
ครับ
นะครับ
เพื่อเราไปจัดแนวจัดอะไรได้
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ถ้าอยากได้ช่างมืออาชีพการันตีโดยบริษัทสี TOA นะครับ ให้ติดต่อได้ที่บริษัท
ปราณี เอ็นจิเนียริ่ง แอนด์ เซอร์วิสครับ
ผ่านช่องทางของ WHO Service นะครับ ได้เลยครับ